อธิบายเลย
วิธีสตาร์ทเครื่องยนต์ดีเซล
ค่ะ
อันนี้คันเร่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้คันเร่ง ดันมาด้านนี้คือดับเครื่อง มาฝั่งนี้คือเร่งสุด
ค่ะ
เวลาสตาร์ทไม่ต้องเอามาสุดก็ได้ครับ ให้เกินครึ่งสักนิดนึง
ค่ะ
ประมาณนี้ให้ดึงมาฝั่งนี้นะครับ เกินครึ่งสักนิดนึง
ค่ะ
ทีนี้ ดึงชุดสตาร์ทนี้ช่วยก่อน
อืม
ดึงไปปุ๊บให้มันเจอแรงอัด ดึงไม่ไปแล้วมีแรงอัดปุ๊บ
อ๋อ
กดวาล์วตัวนี้ลงครับ
กดวาล์วลง
เปิดสวิตช์แล้วก็บิดสตาร์ทได้เลยครับ
ค่ะ เรียบร้อย
อันนี้คือวิธีสตาร์ทกุญแจ
ค่ะ
สตาร์ทเสร็จ ไม่ต้องปิดสวิตช์แล้วก็ถอดออกนะครับ
ค่ะ
ถ้าถอดออกแบบนี้มันจะไม่ชาร์จ ให้เปิดสวิตช์ไว้ตอนเครื่องสตาร์ทอยู่ บางคนสตาร์ทเสร็จปิดกุญแจถอดออกมันจะไม่ชาร์จนะครับ ให้เสียบไว้เหมือนเดิมจนกว่าจะเลิกใช้ค่อยปิด
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตอนดับเครื่องอย่าลืมถอดกุญแจออกเดี๋ยวแบตมันจะวิ่งเข้าในเครื่อง
อืม
อันนี้เอาวิธีสตาร์ทมือด้วยไหมครับ
ค่ะเอาวิธีสตาร์ทมือ
วิธีสตาร์ทมือก็เปิดสวิตช์ให้ชาร์จไว้ก่อนเหมือนเดิมครับหนึ่งเร่งคันเร่งก่อน
ค่ะ
เกินครึ่งมานิดนึง ดึงเครื่องให้เจอแรงอัด เจอแรงอัดปุ๊บ กดวาล์วตรงนี้ลงครับ ปุ๊บ ดึงฟันเฟืองสตาร์ทให้เกาะเสร็จดึงขึ้นแรงๆ อย่าดึงเบานะครับ ถ้าดึงเบามันจะตีกลับ
ค่ะ
เอาอีกรอบหนึ่งสตาร์ทมือนะครับ
ค่ะ
เร่งคันเร่งมาครึ่งหนึ่ง ดึงเครื่องให้เจอแรงอัด เจอแรงอัดเสร็จ กดวาล์วลง
ค่ะ
ดึงเฟืองให้เกาะเสร็จดึงขึ้นเลย สตาร์ทกุญแจก็เหมือนกันครับ เร่งคันเร่งก่อน ดึงให้เจอแรงอัดปุ๊บ ตึ๊บ กดวาล์วลง
ค่ะ
เปิดสวิตช์บิดสตาร์ทได้เลยครับ โอเค พร้อมลุย
โอเค
ครับ